ต่อไปก็ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้นำนะครับมีความรับผิดชอบแล้วก็แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของราษฎรนะครับอันนี้ก็ มีนะฮะ ข้อต่อไปใน การปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านจะได้รับความร่วมมือจากราษฎรเป็นอย่างดีนะครับก็คือการทำงานเป็นทีมนะครับดูง่ายๆวันนี้ก็มีการใส่เสื้อแดงนะครับก็เป็นทีมนะครับ <laughs> นะครับ ต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านมีความสามารถในการตัดสินใจแก้ไขปัญหา ได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที นะครับ ต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีบ่เห็นกันยิ้มใส่กันบ่ถามข่าวถามข่าวกันบ่นะครับ <laughs> เอิ้นกันไปกินข้าวบ่ <laughs> มันเห็นแต่ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> มาเด้อพาพี่น้องมากินข้าว <laughs> ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเสียสละนะครับความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ของสังคมในหมู่บ้าน นะครับ ต่อไปก็ผู้ใหญ่บ้าน ประพฤติตนเป็นพลเมืองดีไม่เป็นผู้ที่มีอิทธิพล นะครับ ผู้ใหญ่บ้านไปข่มขู่ลูกบ้านบ่ <laughs> ไปใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิดบ่ <laughs> นะ <laughs> ครับ มีแต่ลูกลูกบ้านครูติโอ้ยสงสัยนะสงสัยผู้ใหญ่บ้านนี่ได้ไปแจ้งกำนันเนี่ย <laughs> โดนลูกบ้านครูพด ต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านมีความคิดริเริ่มการ สร้างสรรค์นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านมีความรอบรู้และ มีประสบการณ์ นะครับ มีรอบรู้ว่าประสบการณ์บอนะครับ ถ้าไม่มีความรอบรู้ไม่มีความรู้นะครับก็คงจะไม่ได้รับรางวัลอะไรมา มากมายเช่นนี้นะครับ นะครับ เก้านะครับผู้ใหญ่บ้านมีกิริยามารยาทเรียบร้อย วางตนเหมาะสมกับตำแหน่งและรู้จักการควบคุมอารมณ์ นะครับ รู้จักการควบคุมอารมณ์ไหมครับมีเนาะ นะครับ ต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติต่อราษฎร อย่างเท่าเทียมกันนะครับ ลำเอียงบ่ผู้ใหญ่บ้านเขาทาง ใดทางหนึ่งบ่ <laughs> ไม่มีนะครับ เท่าเทียมกันนะ ต่อไปด้านสุดท้ายก็คือด้านของความพึงพอใจนะครับ ด้านความพึงพอใจ ผู้ใหญ่บ้านมีจิตสาธารณะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ราษฎรและให้ความร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าทำก็ขีดถูกนะครับ มันมีความคิดเห็นสามช่องนะครับ สองครับผู้ใหญ่บ้านรับฟังความคิดเห็นของราษฎรให้ราษฎรมีส่วนร่วมในการทำงานและตัดสินใจ นะครับ ต่อไปครับผู้ใหญ่บ้านสามารถให้คำแนะนำและเอาใจใส่แก้ไข ปัญหาในให้แก่ราษฎรเมื่อได้รับความเดือดร้อนในด้านต่างๆนะครับ ข้อนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความพึงพอใจเมื่อ ลูกบ้านนะครับได้เข้าไป ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ได้ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านต่างๆที่ผมได้ อ่านแล้วก็พูดไปข้างต้นไหมนะครับถ้าได้ทำก็ขีดถูกไม่ได้ทำก็ขีดถูกหรืออื่นๆนะครับก็สามารถที่จะทำได้ ต่อไปครับผู้ใหญ่บ้าน ประสานหน่วยงานส่วนราชการองค์กรอื่นๆในการแก้ไขปัญหาราษฎรนะครับหากหมู่บ้านไม่สามารถแก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้ นะครับ อันนี้ก็ น่าจะ ได้ทำประจำอยู่นะครับผมก็เคยมา หลายๆงานอยู่ นะครับ ต่อไปนะครับผู้ใหญ่บ้านให้การ บริการราษฎรใน ด้านทะเบียนราษฎรนะครับและบัตรประจำตัวประชาชนได้อย่างรวดเร็ว นะครับ มีไหมนะครับสมมติว่า พี่น้อง ให้ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนราษฎรนะครับให้เซ็นเอกสารต่างๆนะครับเรียกเอาเงินเอาอย่างบอจังซี่นะ <laughs> นะครับ ต่อไปครับหก ผู้ใหญ่บ้านนำข้อราชการนโยบายของทางราชการชี้แจง ให้ราษฎรในหมู่บ้านทราบหรือชี้แจงผ่านสื่อต่างๆในหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็คงจะทำประจำนะครับว่า เมื่อได้รับการแจ้งมาจากทางอำเภอนะครับก็จะมีการหนึ่งประชุม ชี้แจงสองประชาสัมพันธ์ ให้กับพี่น้องในชุมชนหมู่บ้านได้รับทราบเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับหน้าสุดท้ายครับ เอ่อ เอ่อหอกระจายข่าวเสียงตามสายหรือ อ๋อเป็นข้อเดียวกันนะครับ จัดการดูแลหมู่บ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับหรือมีการ จัดให้ราษฎรทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเช่นการทำความสะอาด บริเวณหมู่บ้านหรือการกำจัดผักตบชวาในห้วยหนองคลองบึงต่างๆมีการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมภูมิทัศน์ เป็นต้นอันนี้ได้ทำไหมก็เห็นประจำเนาะเห็นรูปเห็น รายงานให้กับทางอำเภอให้ได้รับทราบอยู่นะครับว่าทางหมู่บ้านของเรายกตัวอย่างเช่นตอนนี้ ทางพี่อสมนะครับก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรครับความสะอาดบริเวณถนนหนทางนะครับเพื่อที่จะป้องกัน อะไรครับโรคไข้เลือดออกเนาะตอนช่วงนี้โรคไข้เลือดออกนะครับกำลังระบาดในใน อำเภอหนองสองห้องของเราโดยเฉพาะตำบลหนองเค็งนะครับที่จะ ระบาดออกมาในอำเภอในหมู่ในตำบลหนองสองห้องนะครับซึ่งตำบลหนองสองห้องของเราก็ติดติดกับตำบลหนองสองห้องด้วยนะครับ ก็อาจจะ เป็นไข้เลือดออกได้ถ้าสมมติว่าเราไม่มีการทำความสะอาดบริเวณรอบๆหมู่บ้านหรือกำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับ ต่อไปนะครับส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับอันนี้ข้อสุดท้าย นะครับมีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับ บ้านเราก็มีกลุ่ม หลายๆกลุ่มอยู่เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม ขายสินค้าทางการเกษตรนะกลุ่ม ผลิตขนม ขนมอะไรนะนางเล็กขนมอะไรนะ
นางเล็กเนี่ย
ครับ นะครับมีการสนับสนุนแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีข้อเสนออื่นๆนะครับมีข้อเสนออื่นถ้าพ่อแม่พี่น้องมีก็ให้เขียนลงไปว่ามีอยากให้ทำอะไรหรือให้ปรับปรุงอะไรสิ่งอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ขีดด้วยนะครับขีดถูกด้วยนะนะครับผ่านหรือไม่ผ่านนะครับให้ขีดถูกด้วยแล้วก็ลงชื่อของตนเองลงไปนะครับชื่อนายนางนางสาวอะไรลงไปแล้วก็วันที่นะครับวันที่ก็ไม่ต้องลงก็ได้นะครับปล่อยไว้ก่อนเนาะสำหรับวันที่นะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับก็ ให้ส่งกับทางผู้ช่วยได้เลยนะครับ การประเมินในครั้งนี้นะครับก็อาจจะมีผมกับท่านปลัดท่านนายอำเภอนะครับก็ได้มาพิจารณา ด้วยกันนะครับ ถามกันได้นะครับห้ามลอกกันนะครับเป็นข้อสอบ <laughs> นะครับ ผู้ใหญ่ดาวนี้ก็เป็นคนที่มีความสามารถนะครับหลายๆอย่างหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเข้ากับชุมชนหมู่บ้านนะครับมีพี่น้องได้ร่วมกันทำกิจกรรม นะครับเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ขอความร่วมมือนะครับทำอะไรต่างๆนะครับถ้าบ้านเรา คืนครับคืนคืนจะได้ไปหมู่อื่นต่อนะ <laughs> คืนครับ ปากกานี้ผมปากกาไอ เลือกตั้งเลือกตั้ง ครับเขียนดีป่ะครับ ถ้าเสร็จให้ส่งเลยนะครับให้ส่งเลยนะครับ นะครับเป็นเป็น ผู้ที่มีผลงานที่เป็นประจักษ์นะครับเป็นความ มีชื่อเสียงนะครับของผู้ใหญ่ของตำบลในหมู่บ้านของเราเองนะครับผู้ใหญ่ดาวนี้ก็เป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับในการที่จะบริหารในการที่จะทำงานเข้ากับชุมชนหมู่บ้านก็จะเข้ากับตำบลของเรา ได้อย่างดีนะครับมีการประกาศเกียรติบัตรหลายๆอย่างนะครับที่ ให้ให้ดูแล้วก็มานำเสนอนะครับวันนี้รู้สึกว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ สมบูรณ์มากๆที่ผมได้ออกไปแล้วก็ได้ไป ประเมินผู้ใหญ่บ้านหลายๆหมู่บ้านนะครับก็เห็นหมู่สี่นะครับมีความพร้อมนะครับมีความพร้อมมากที่สุดนะครับ ครับครับก็ขอเชิญหัวหน้าแอร์ต่อสักนิดนึงนะครับก็คงจะจะไม่นานใช้เวลาไม่นานนะครับเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านกำนันครับขอบ